คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริงที่โลกยังอธิบายไม่ได้ มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ที่กลางแปซิฟิก มีเกาะเล็กๆ ชื่ออีสเตอร์ และที่นี่ไม่ได้มีแค่โมอาย แต่ยังมีอักษร Rongorongo เป็นรูปสลักประหลาดบนแผ่นไม้ที่ไม่มีใครอ่านได้จนปัจจุบัน มีสลักเป็นรูปคน นก ปลา พืช และสัญลักษณ์กว่า 100 แบบ ด้วยฝีมือและรูปแบบที่สม่ำเสมอ ราวกับมีไวยากรณ์ของตัวเอง ตำนานเล่าว่ามีชนชั้นนักบวชอ่านได้ ก่อนความรู้จะสูญหาย เมื่อชุมชนล่มสลาย หลายแผ่นถูกเผา ถูกทำลาย เหลือแค่บางชิ้นที่กระจัดกระจายอยู่ตามพิพิธภัณฑ์โลก ใครกันแน่ที่เป็นผู้สลักข้อความสุดท้ายของอารยธรรมนี้ แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมว่านี่คือตัวอักษรจริงๆ หรือมันเป็นเพียงสัญลักษณ์ของพิธีกรรมบางอย่างเท่านั้น